สวัสดีครับผม สวัสดีนะฮะ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ กับสาระความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ คลิปนี้นะฮะผมจะมาให้ดูแนวทางในการทำท่อนะครับ เกี่ยวกับการโชว์นะเขาเรียกอะไร การปรับปรุงระบบไฟรีโนเวทร้าน ระบบไฟเป็นระบบเขาเรียกอะไร โชว์ทั้งหมด โชว์ท่อนะเป็นลักษณะของท่อดำและท่อ EMT ท่อเหล็กทั่วๆไปนะครับไฟฟ้าที่เขามีขายทั่วไป แต่ทีนี้แนวทางในการทำนะครับไม่ได้ให้ไปดูตอนทำนะฮะแต่ให้ดูตอนเสร็จ และให้ท่านดูลักษณะของการทำท่อการเข้าคันโค้งการเข้าตู้นะครับ แล้วก็การทำท่อเหล็ก ลักษณะการท่อมี 2 อย่างคือท่อ EMT จะใช้ลักษณะอยู่บนดาดฟ้าเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีโคมห้อยลงมานะ ส่วนท่อดำจะเป็นลักษณะทำด้านข้าง ด้านข้างคือของเขาจะเป็นลักษณะปูนหลบหรือเปล่า เนาะเป็นการรีโนเวทร้านแล้วกันนะฮะ แล้วทีเนี้ยการทำท่อเหล็กกับท่อ EMT แบบเนี้ย เจ้าของเขาชอบแบบดิบๆเถื่อนๆนะประมาณนั้น ไม่น่าจะเข้ากับพวกผู้หญิงเท่าไหร่ต้องขออภัย อันนี้ลักษณะออกแบบเถื่อนๆโชว์ๆนะดำๆเหล็กๆอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็ให้ดูโครงสร้างของเขานะฮะเป็นดำๆเหล็กๆหมดเลย เนาะเดี๋ยวให้ผมจะดูอันแรกเลยดับท่อนะครับการทำท่อ นี่คือตู้ไฟนะฮะ ตอนแรกตู้ไฟเขาอยู่ตรงนี้นะเขาก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับเห็นไหมฮะก็ทำการย้ายแต่มีข้อแม้ว่าให้ใช้เป็นท่อดำเท่านั้น ก็นี่เลยท่อดำ เห็นไหม ทำค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าโครงสร้างมันเป็นอยู่ที่เสาขวาง เห็นไหมครับต้องมาดัดโชว์เข้าหาอะไรมาเนี่ย ตู้เก่านะครับไม่ได้เปลี่ยน นะฮะสวิตช์ปลั๊ก ใครที่ชอบแนวออกเถื่อนๆต้องแบบนี้นะฮะ เนาะ ไปนู่นเลย นะครับท่อดำเกาะไปกับฝา อ่ะทีนี้ผมจะให้ดูตรงกลาง การทำท่อ EMT โชว์นะครับค่อนข้างจะมองเห็นยากนิดนึงนะฮะ เนาะ นี่คือท่อ EMT นะครับ โคมไฟเป็นลักษณะโคม LED ยาวนะครับ สี่เหลี่ยมห้อยลงมา4ชุดนะด้านบนผมใช้ท่อ EMT เหล็กทั้งหมด นะครับ มานี้หาเท่าที่หาได้นะครับของ เนาะ เดินไปเลยตรงกลางพามานะครับไปนู่น เห็นไหมฮะ มานี่ เนี่ย เสียดายมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ลักษณะการวางท่อเนาะ โดยใช้แค่ประกับยึดกับรางซีตื้อนะครับ จะมองเห็นค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ การหลบมุม มีตัวใส่ตัวบล็อก LL LR LB นะครับ ประมาณนี้เนี่ย เอาปูนเข้าแตกด้วยเห็นไหมฮะ แล้วก็เอามาสวมกับท่อดำอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เนาะ เสียดายมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันมืดด้วยครับ ตอนนี้ประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มกว่าจะเสร็จกันนะ ส่งงาน อีกวันพรุ่งนี้เขาจะเก็บกวาดแล้ว วันรืนเขาจะเปิดร้านแล้วนะครับ นี่ครับ การดัดการเข้าของม้านะครับ ก็ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเนาะ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะฮะ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำท่อแล้วกันนะครับผม เนาะ มันเป็นไฟสะท้อนด้วยนะครับ นะฮะ เนาะ ชัดๆ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำท่อ การตั้งบล็อกแยก EMT นะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางในการทำเฉยๆ นะครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ นะฮะ ประมาณนี้ครับ ชอบกดไลค์นะ ใช่กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณครับ